สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีรถบ้านนะคะ Mighty X นะคะ 2L นะคะ 2,500 ดีเซล Power นะคะ มานำเสนอนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ รถนครปฐมนะคะ นี่ กระบะแคปนะคะ Mighty สีสันสวย ปี 35 นะคะ รถเป็น Power นะคะ ใครหาใช้งานนะคะ นี่รอบคันประมาณนี้นะคะ สีทำมาใหม่นะคะ ทั้งคันนะคะ 90% ซุ้มประตูเป็นโครเมียมสวยนะคะ นี่ เหลี่ยม ล่องเดิมๆทำสีใหม่แต่บางดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นกันสนิมนะคะ มีสีประมาณนี้ สีสวยมีไลเนอร์มาให้ครบนะคะ มี โลบาร์มาให้นะคะ ดูข้างใต้นะคะ นี่ด้านล่างก็ แห้งๆนะคะ รถบ้านๆนะคะ รถบ้านใช้งานอยู่แถวนี้นะคะ ทะเบียนนครปฐมนะคะ ใช้มามือเดียว สีสันรอบคันสวยเงา นี่เหลี่ยมนี้นะคะ นี่รอ รถขับดีแอร์เย็นนะคะ ภายในสวย ภาษีเต็ม 68 นะคะ เล่มเอกสารครบโอลอยนะคะ มาดูภายใน นี่ประตูนะคะ แผงประตูยังสวยกระจกมือหมุนนะคะ สภาพยังดีนะคะ ไม่ชำรุดนะ อันนี้ใช้ ประมาณนี้ พวกนี้ก็ตามอายุนะคะ จะมี ซีดลอกบ้างนะคะ ตามอายุไปนะคะ ไมล์290,000นะคะ ระบบไมล์ขึ้นครบนะคะ ความร้อนปกติ น้ำนิ่งๆนะคะ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น เพลงมีฟังนะคะนี่เครื่องเล่น คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ มันก็จะมีพวกนี้บ้างที่มีแบบว่า เสื่อมตามสภาพนะคะ อย่างอื่นไม่มีอะไร โดยรวมโอเคนะคะ ห้องโดยสารแคปนะคะ กว้าง เบาะหนัง ไม่มีขาดนะคะ เจ้าของเก่าดูแลมาดีนะคะ ซ่อมแซมไปตามอายุนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ก้านวัดไอระบายไม่มีไอนะคะ น้ำมันไม่มีพ่นนะคะ ความร้อนปกติน้ำนิ่งแบบนี้นะจ๊ะ ไม่มีฟองนะคะ ไม่กินเบียร์นะ คันหน้าจ้ะ นี่เลข คันหน้าเดิมนะคะ ห้องเครื่องประมาณนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิม เครื่องดีนะคะ ไม่เคกนะคะ ไม่ไอไม่พ่นไม่หลวมนะคะ ขับดีแอร์เย็นช่วงล่างดีนะคะ สีสวยใครหาใช้งานนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ รถอยู่นครปฐมนะคะกำแพงแสนมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ นี่ Mighty X นะคะ ปี 35 พวงมาลัย power นะคะ 2,500 ดีเซล เล่มเอกสารครบโอนลอยนะคะ ภาษี 68 เต็มปีนะคะ เปิดอยู่ที่ 79,000 นะคะ มีบริการส่งสอบถามเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร 0659379893 นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ